สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับช่องป้าตุ๊อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ นี่กระถางต้นคุณนายตื่นสายหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้ของป้าตุ๊นะคะ เขาโทรมแล้วค่ะ ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้าตุ๊จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะให้สวยปิ๊งเหมือนเราซื้อมาจากร้านเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกนะคะเราก็จะตัดเขาเลยนะคะเพื่อที่จะให้เขาแตกออกมาใหม่แล้วส่วนที่ตัดเนี่ยค่ะ เราจะได้เอาไปชำใหม่นะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ ตัดไปเลยค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาสวยกว่าเดิมอีกนะคะ ตัดไปเลย นี่เดี๋ยวเราเอาส่วนนี้ไปชำ อีกทีนะคะ วางไว้ก่อน ตัดไปให้รอบกระถางเลยค่ะ นี่อย่างเราตัดออกไปแล้วนะคะ เขาจะมี ข้อต่อของเขา ที่จะแตกยอดออกอีกนะคะ เขาโทรมเราก็ต้อง ตกแต่งเขานะคะใส่ปุ๋ยเขาด้วยเติมดินเขาด้วย ตัดแล้วรับรองเขาจะแตกออกมาสวยกว่าเดิมค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปดูวิธีผสมดินของป้าตุ๊เลยค่ะ นี่ค่ะส่วนผสมดินของป้าตุ๊นะคะก็จะมีดินร่วนซุยนะคะที่เป็นดินที่ผสมสำหรับปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกแบบแห้งนะคะเขาจะมีจุลินทรีย์ฟอสฟอรัสที่ทำให้ดินไม่แน่นมากนะคะ แล้วก็มีน้ำซาวข้าวค่ะ นี่จะเร่งเขียวลำต้นอวบสวยงามค่ะมีกากมะพร้าวค่ะ ป้าตุ๊ก็จะเตรียมกระถางนะคะกระถางน่ารักน่ารักค่ะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ เอากากมะพร้าวรองก่อนนะคะ กากมะพร้าวรองก้นกระถางไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มกระถางหน่อยก็ได้นะคะเวลาเราลดราดน้ำลงไปแล้วเขาจะยุบตัวค่ะ นี่จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็โรยปุ๋ยคอกลงไปค่ะ นี่เลย ไม่ต้องเยอะมากนะคะเพราะว่ากระถางเขาเล็กจะทำให้เขาเค็มมากไปค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็รดน้ำซาวข้าวตามลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลย ให้ดินเขาชุ่มหน่อยนะคะ นี่จ้าจะได้ประมาณนี้จ้ะแล้วเราก็เอาไม้ค่ะเตรียมไม้มาเลย มาเสียบลงไปเลยค่ะเพื่อที่จะเอาต้นคุณนายตื่นสายเราลงไปนะคะ เว้นช่องไฟนิดนึง ตรงนี้ก็เด็ดเขาหน่อยนะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ นี่เลย กดนิดนึงค่ะ เสียบลงไปตามช่องที่เราเอาไม้กดไว้นะคะ นี่เลย เสียบไปให้เต็มกระถางเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลูกเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาได้ดินใหม่ปุ๋ยด้วย เขาจะแตกกอสวยงามมากเลยค่ะ กระถางต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ป้าตุ๊ก็จะได้2กระถางแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำได้ตามปกตินะคะ รดไปเลย กระถางเก่าเขาก็จะแตกยอดอีกนะคะ นี่รดน้ำเสร็จแล้ว หาที่ตั้งให้เขาสวยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เวลาเราเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เขาก็จะออกดอก สวยงามเลยค่ะ เราต้องคอยดูแลเขานะคะ ค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ